สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สวัสดีจ้า
สบายดีพี่น้อง อยู่กับจอนนี่คือเก่าเหรอพี่น้อง
จ้าอยู่กับบ่าวจอนนี่จ้า
กำลังฝานหัวก่อยพี่น้องท่าน้ำฮ้อนว่าสิอันเฮ็ดซุปผัก
เมื่อคืนนี่แต่งตั้งสโลแกนให้แล้วบ่แม่นติ จำได้อยู่บ่
หน้าตาดีมีนาเฮ็ดบ่
เฮ็ดกินแซ่บ <laughs> พี่น้องสโลแกนบ่าวจอนนี่จ้าหน้าตาดีมีได้เฮ็ดเฮ็ดกินแซ่บจ้าพี่น้องจ้า
เฮ็ดกินเก่ง เฮ็ดกินแซ่บ เพิ่นว่าให้ข้อยน่ะว่าข้อยซื้อไมค์มาติดว่าซั่นตัวข้อยนะ
ก็เว้าดังๆดิ
เพิ่นว่าดังสุดแล
มันบ่ทันชินพี่น้องเอ้ยมันก็เริ่มดังขึ้นไปเรื่อยๆแหละสปิริตสปิริตสปิริตจ้า กำลังหั่นก่อยที่จริงนะกำลังเตรียมกับข้าวอยู่
แม่นแต่ว่าทาน
รอน้ำฮ้อน
ไม่แกงเห็ดพร้อมเลยพี่น้อง
แม่น
เห็ดบวกของฟิตไว้หั่นล่ะ
สีซุปเนี่ยก็ซุปผัก
แม่นสิซุปผัก
ซุปผักแล้วก็
ซุปผักใส่มะงา
อืม ผักใส่งาแล้วก็แกงเห็ดปวกแต่เฮาฟิตไว้นะพี่น้อง
แม่นทางคุณก็กำลังสิจักทำไมพี่น้องเอ้ย
เห็ดปวกถ้าฟิตไว้นางกำลังแช่น้ำอยู่พี่น้องนี่ สออกมาแกงเพราะว่ามื้อนี้กา ไปยามเบ็ดยามก้างกับบ่มานพี่น้องเอ้ยไปยามแห้วหนูกับบ่มานไปยามไอ้ รอบกับบ่มาน
ไปขุดจิรอก็ไปแต่เช้า
เป็นน้องค่อยบ่ได้นะ
ขุดจิรอ <laughs> ไปขุดจิรอบ่ได้จักโตเป็นมือบ่มานอีหลีมื้อนี้
เป็นน้องค่อย เป็นบ่เป็นน้องค่อยบ่ได้ไปอันนำนี่บ่
อ่าเพียเพียเขาบ่ไปซะ
ไปเมื่อยเนาะมื้อนี้นะ
<laughs> พานอนดึกตื่นเช้าพุ่นบ่ไหวเพิ่นว่า
แม่น
ขอพักหนึ่งวันจ้าพักเบรกหนึ่งวันจ้า
เมื่อคืน เมื่อคืนตอบแชทอัน อันเดให้ตอบอันคอมเมนต์ YouTube กะดึกเลย
<laughs>
เดี๋ยวว่าสิเก็บเท่าเลยพี่น้องมื้อนี้นะ
พักเบรกหนึ่งวันนะจ้าบ่าวจอนนี่วันนี้กำลังหั่นก่ออยู่จ้าพี่น้อง
แม่นจะไปแช่ไว้น้ำพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย
อืม
แช่ไว้น้ำห้วยบ่น้ำไหลพุ่นล่ะ
อันนี้ผักที่เพิ่นสิซุป
แม่น มีมะแข้งพร้อมพี่น้อง
เอาใส่แข็งนำบ่
แม่น
คือใส่หลายอย่างแท้
โอ้ยใส่แล้วหน่อไม้ก็ใส่
เอา เขาเอิ้นซุปผักสับปะปิที่ว่า
<laughs> ซุปผักก็เป็นหยังหลายอย่างค่อยแซ่บ
กล้องก็บ่ค่อยชัดเด้อพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์ก็บ่ค่อยดี
ก็เห็นอยู่ดอก
ซื้อตั้งแต่ปีสองพัน <laughs> จำได้อยู่ราคา สองพัน กว่าบาท
<laughs> คุ้มไม่คุ้มวันเนาะใส่จนคุ้มสองพันกว่าบาท
แม่น แม่น ทางนี้ก็หากนมาแต่ขุดจิหล่อจ้าพี่น้องจ๋า
จ้ะ
หากมาแต่ขุดจิหล่อก็เลยได้หักหน่อไม้มานำ
ไปคุยจิรอก็ได้
จิหล่อก็บ่ได้จักโตพี่น้องเอ้ยไปบ่ได้อยากบ่ดีพอได้ไปทางใดก็บ่ได้อยากจะคน
อ้าวล้วงตัวได้หลายตัวอยู่ไปใส่เบิด
อ้าวอยู่ไสมาดูว่าสิขัวกินนะเมื่อวานเนี่ยเพิ่นทิ่มแล้วบ่ หมูจักแนวแซ่บว่าเพราะกระเฮ็ดกิน
เมื่อวานนี้ว่าเอามาอยู่นะหรือว่า
มันแซ่บได้
ตัวหนึ่งเนี่ยใหญ่ๆเลยบ่เห็นไปแต่ว่า
แซ่บคือหยังในด้วงหน่อไม้นะด้วงแมงหน่อไม้
เอากลับ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เป็นมื้อที่เอาหากินบ่หมานอีหลีพี่น้อง แต่ก็มาลุ้นนำกันแล้วไปหาเอาเท่าก็สิหมานบ่เฮ้อ
มาแน่นอน
หมานบ่เท่ามันหาง่ายบ่
หวยมันก็บ่ได้ง่ายแล้วสิออกง่ายๆ
เออยังว่าแหละรอลุ้นอีกจ้ะ
หากวันซินมาซื้อเนาะ
อืม
แม่นแม่นใดมันเน่าหมดแต่มันกำลังสิขึ้นใหม่เลยนี่
เอาเขียดเราไปเอาว่านนะคะกำลังขึ้น
มันกำลังขึ้นแล้วว่ามันดาวมันหนาววันศิลก่อน
แม่นมันถึงจะเน่าขึ้นใหม่
ไปทางหน้าค่ะมื้อแลง
หน่อไม้ก็เป็นหน่อเจอจ้ะพี่น้องกำลังพอดีแกงแซ่บเออไอ อันนี้ไว้เนี่ยกว่า ต้มไว้แบบต้มแบบนี้เลยเด้อเด้อต้มแบบพานนี่เดี๋ยวแมลงสิผัด สิซื้อหมูมาผัดใส่หน่อไม้ ผัดกินกับข้าวสวยแมลง
มื้อแลงวันหยัง
พอสิไปปักซองสิซื้อมา
ไปแดกปักซอง
โอ้ยแต่เวียกแต่การบ่ไปก็บ่ได้จ้า
ย้านบ่
เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล
เพราะว่าไผก็เฮ็ดเป็นไผก็
พี่น้องมาเบิ่ง ลวกผักแล้วพี่น้องเดี๋ยวผักสุกเราก็สิไปคั่วอั่นมะงาต่อเด้อ เออไผบ่เคยกินก็มาเด้อตัวนี้สิให้ได้กินลองชิมลองเบิ่งพี่น้อง
แม่นแซ่บบ่แซ่บก็ต้องกิน
รับรองแซ่บยังสวรรค์ยังนรกกึกแล้ว
แม่นบ่แม่นบ่แม่นแซ่บก็กินบ่แซ่บก็กินบ่
หวยเฮ็ดได้บ่แซ่บก็ต้องได้กินแล้วเนาะ
บ่
แต่รับรองว่าแซ่บแน่นอนให้แต่ละเทื่อก็แซ่บ
อืมพี่น้อง หน้าตาดีมีหน้าเฮ็ดเฮ็ดกินแซ่บเด้อจ้า กำลังทำอะไรจ้า
คั่วบะงาจ้าพี่น้อง คั่วบะงาใส่ซุปผัก
แม่นกำลังขัวงาใส่งามันก็ใส่หอมๆเนาะสุปผัก
แม่น โอ้ยหอมแน่นอนพี่น้องเอ้ย
จนตื่นอย่างเฉยนะ
ไปกันแห้งๆ พี่น้องเจ๊พลาเพิ่นก็แกงเห็ดบ้านจอมนี่ก็เฮ็ดซุปผัก
แม่น
เอ้ยแตงเพิ่นก็สิแกงหน่อไม้
แม่น แม่ครัวหลายคนพี่น้องเอ้ย
นี่
เฮ็ดกินซอยกันนางกำลังสิแกงเห็ด
แกงเห็ดพี่น้องเอ้ยแซ่บกระดอ เฮ็ดให้เราฟิตไว้นั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเซาออกแล้วก็ฟิตไว้
แม่น
อีกบ่โดนเดือนหน้าเฮ็ดน่าจะออกอีกบ่ฮอดเดือนหน้าหรอกเนาะ
ฝนตกก็ออก
ฝนตกก็ออก
ตอนนี้ฝนบ่ตกพี่น้องคันฝนตกเห็ดก็คือสิออกอีกแล้วนี่ เฮ็ดหยังเฮ็ดสับปะปิ เฮ็ดหยังเฮ็ดสัมปปิ
มีสุอย่างมีสุเห็ด
เฮ็ดกอบ่
เห็ดก่อเห็ดดินเห็ดดอนเห็ดไข่เห็ดตะมองเห็ดตะแหล่เห็ด ละโงก
อยากกินเห็ดกอเนาะ
โอ้ยหลายนี่แต่เห็ดกับเห็ด
อยากกินเห็ดละโงกแหมเฮ็ดเป็นหน่วยไข่หน่วยไข่นะ
เออมันหายากปีนี้เห็ดละโงกตั้งแต่บ่ได้กินนะแตงเนาะ
ปีนี้บ่ได้กินเห็ดโง่
เราได้กินรอบเดียวนึงเห็ดละโงกนะ บรรยากาศกำลังซอยกันเห็ดกินพี่น้องเอ้ย หั่นใหญ่หลาย
เฮ็ดเจ้าซุกแล้วบ่ ฮะ
เดี๋ยวใส่ผักอีตู่ก็แล้วแล้ว อย่าหั่นหลายๆแตกเสร็จของหวานนะ สะยำกึดๆเลยบ่ เอาบางๆแน่ เสร็จแกงบวช บ่าวจอนนี่กำลังสิสุปเห็ดเด้อจ้า <laughs> เออสุปเห็ด บอกผิดบอกถูกแล้วสุปผักจ้า ในฟักทองเราเก็บมาจากสวนนะจ๊ะพี่น้อง กำลังสิพากันสิเห็ดของหวานให้บ่าวจอนนี่เห็ดของหวานส่วนทางนี้กะบ่าวจอนนี่กะกำลังจะ
มามาปรุงเฮ็ดเฮาบ่
สุป
สุกแล้วบ่เฮ็ดเฮานะ
เห็ดน่ะสุกแล้วมั้ง
พวกเราเอาผักหม้อน้ำไม้ค้างคือ
ใส่ เรามาเบิ่งแหน่
พี่น้อง จวด
เสิร์ฟให้พี่น้องเบิ่งดูมัน
ใส่
พับฟิตแล้วพับแกงแล้วดอกเห็ดมันสิเป็นสีสันแบบใด มันก็คือเห็ดปกติเท่าแกงใหม่เด้อพี่น้องเสิร์ฟกันไว้เด้อเสิร์ฟไว้เด้อ
แม่นเด้
เนี่ยดอกมันก็สิงามคือเก่าเห็นบ่ พอมันเบิดความเย็นนั่นเด้ดอกก็ยังสวยๆคือเก่าจ้า
ดอกงาม สวยงาม
ว้าอาย
มีหลายเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดปวกแล้วก็เฮ็ดไข่
แม่น สีสันก็ยังแซ่บคือเก่ายังเป็นตาแซ่บคือเก่าจ้าพี่น้อง
ปรุงเลยพี่น้อง
เอาหม้อน้ำไม้ค้างขึ้นเด้อ
โอ้ยแซ่บ
แซ่บบ่
มีใบส่งใจ
แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย
ใส่ส้มขาม ลงมือเลยจ้า
ใส่เข้าไปพี่น้องนี่
บอกพี่น้องนะว่าใส่ยัง
งาใส่งายั่วๆบักงาพี่น้อง ผงนัวหรือว่าแป้งนัวนั่นเอง มันจุนี้เอิ้นแป้งนัวเด้ออันนี้นะ ฟังทางเพิ่นก็จะเอิ้นผงนัว จะน้อยเอา
ชูรส
เอาจองดีกว่า
ชูรสจ้ะทิพรส
น้ำปลาพี่น้องอืม อ๋อเดี๋ยวเค็ม
อืมอืม
<laughs> น้ำมะนาวพี่น้องเอ้ย บางคนบ่มักก็บ่ต้องใส่ได้แต่ว่าตัวนี้มักเอาเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็สิใส่มะนาวลงไป ก็สิแซ่บ ก็ใส่กระคั่วจักหน่อยพี่น้องเพิ่มความหอม เพราะเราใส่มะนาวแล้ว คันบ่เคยบ่ใส่มะนาวก็ใส่ข้าวคั่วหลายเลยพี่น้องอันนี้อันตัวนี้ใส่มะนาวไปเรียบร้อย นะครับเราก็มีหลายอย่าง ซุปผักใส่มะนาวพี่น้องเอ้ย
มีผักยังไงบอกพี่น้องเนี่ย
ก็จะมียอดมักอึพี่น้องผักตบสวานเองแล้วก็ มะแข้งพี่น้อง แล้วก็สิมีหน่อไม้ แล้วก็สิมีผักหอมหนาม
ป้าพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ยอดมันสำปะหลังนั่นเองพี่น้องเอ้ย
ป้าสุปผักซัมมะปิพี่น้อง มาซุมมาซิมนำกันเด้อซุปผักซัมมะปิ
โอ้ยหอมเลยเนาะหอมมะงา
ครั้งแรกเด้อพลาได้กินซุปผักนะพี่น้องเอ้ยนี่
เคย
อาหารผู้ไทยวะ
แซ่บแท้แน่นอนพี่น้อง
ทางเวียงเขาจะมาเห็ด
แม่นอาหารผู้ไทยวะ
โอ้ยขนาดทางพุทธหากินยากเด้ การเห็น
ใบ
มันบริ
ซุปผักนี่โอ
มักจอบบักยมเขายัง้สุด
มีผัก
การเห็นซุปผักนี่
ซุปในปลาเคยสุกคือกันค่ะบ่ได้สุก
แกงซีนแกงอันนั้นปลายังบ่มักก็จะมักกินแบบแกงเห็ดแกงหน่อไม้แกงซุปแบบนี้
อืม แม่
หากินยากแถวพุ่นน่ะ
ทางเวียง ปลาเราลงมาเราหาเก็บไว้ใส่แผ่นซีนะ
เอ้ามันหากินยากเนาะ
มันหลายได้ผัก
ตอนนี้อันอยู่ทางที่หากินง่ายก็เฮ็ดแล้ว
ผักจากธรรมชาติจ้ะพี่น้องบ่ได้ซื้อบ่ได้หยังดอกจากเก็บมาเองจากของทุกอย่างเฮาเก็บมาเองจ้ะ
แม่น ของทุกอย่างคือเก็บมาเองสดๆ
แม่นสดๆเราบ่ได้แบบบ่ได้ซื้อบ่ได้หยังดอกพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้วก็ผักปลอดสารพิษพร้อมพี่น้องเอ้ย
แม่นส่วนเป็น
ผักอยู่ป่าอยู่ดง
ส่วนเป็นผักที่เกิดเองบ่ได้เฮาก็ปลูกเอาจ้าส่วนผักจากธรรมชาติเราก็เก็บจากธรรมชาติจ้า
แม่น คือยอมมาเอ้ยเขาก็ปลูกเอง หน่อไม้แม่นหยังมะคงมะแข้งผักตบเป็นหยังก็ธรรมชาติเด้พี่น้อง
แม่น
ป๊าดหอมเจ๊ปลาร้าซิมมึงดู
ซิมดูแล้วบ่เคยกิน ใจซิมให้คนบ่เคยกินซิมสิรู้รสชาติแซ่บบ่ เจ้าของซิมเลยว่ามันแซ่บก็เออโซซีมือแซ่บแท้แน่นอน
ได้
อืม
แซ่บแล้ววะ
ในตู้นั้นข่าวจะเอาให้มา
แซ่บ ความ
ตักตักตักยั่วๆจ้าแกงเห็ดมาตักด้วยจ้า ครอบครัวก็มีสำนีแหละพี่น้องเออซอยกันเห็ดอยู่เห็ดกินคนละไม้คนละมือจ้า
ตักเลยพี่น้องพร้อมเสิร์ฟ ว่าคือหลายอย่างสิกินเบิดอยู่บ่
ตักครึ่งหนึ่งก่อน
เออให้แบบนั้นไม่ได้ให้สร้างกินนะ
เอาไว้ให้สร้าง
ชาเขาจะกินเป็ดอยู่ป่ะ
ให้สร้างกินเนี่ย
ให้เขาซิมบ่
ให้สร้างกินเนี่ยจะมีแห้งนะกินผัก
เออ
อืม
ปลาโคมคือหมักสุกมันเป็นไม้กับปันไดเด้อ
บ่ได้ขมได้
บ่มีผักขมบ่ขมดอก
เออบ่โคมดอกนี่นะผักอันนี้
แล้วก็ตามด้วยแกงเห็ดจ้าสีมือเจพอลลาด้วยจ้า
นี่ นี่สีมือเต้พอลล่าพี่น้อง แซ่บแฮง
น้ำใส่มากินกัน
เข้มข้นดีเนาะน้ำ แซ่บยันนรกยันสวรรค์กึกเลยพี่น้อง
ทั้ง ทั้งน้องแตงก็ไปปั่นใน ยานางสิแกงหน่อไม้ต่ออีกแล้วสิกินหลายอย่างหลายแนวแท้ สีสันมันจะแซ่บแห้งแกงเห็ด ข้าวเศร้าวันนี้เลิศเลอเปอร์เซอร์แล้วพี่น้องเอ้ยเลิศแท้เลิศว่า โอ้สั่นสวัสดีเพื่อนจะพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้า
ไปพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
เด็ดส้ม
มาพี่น้อง ก็จะแซ่บแท้
สุป ผักแกงเห็ดปวกป่นจีหล่อ
ซุปผักพี่น้อง
แม่น
นี่ก็มีจ้ะ
นี่คนจิรอ
อีกพัก มีสารอาหาร
ผักล้วน
วิตามินอย่างเดียวเลยคลอโรฟิล ผักสีเขียว แกงเห็ดใส่มักอึเด้อจ้าพี่น้องจ้าแซ่บๆแล้วนู้อ๋อโฟกัสหน่อยค่ะกล้องขา นี่จ้า
ไม่ได้สั่งกอง
คืออยากมืดเวลามืดเวลาจะ
แต่จะหมดเดี๋ยวแจ้งอยู่
อืม มันไม่พอกัด
แกงเห็ดกับมั่ว
ผักกระมะ
ผักกับมั่ว
มาหากินของเศร้าหรือกับประมาณเลย
ปลาก็บ่ได้บ่
ไม่ได้ ปลาขาวหน่อยตัวเดียวพยายามหนูก็ไม่ได้
<laughs>
บ้างเปล่าเบิด
เครื่องจับ
มันเบิดแต่บ่จำพร
โอ้ย
ตะกี้ก็เลยดู
<laughs> โอ้ยโทรศัพท์มันอยู่ดีมันก็มืดเลยมันแจ้ง แกงเห็ดใส่หมักอึเขาบอกเคยแกงนั่นก็แกงเขาน้ำหมักหมักอึ
แซ่บคือกัน แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
แกงเห็ดรวมยังเทเขายังใส่หมักอึ
ใครบ่เคยกินซุปผักกันมาเด้อ ของจำจะมาเครื่องกลางมันคือมันมืดมืดแซ่บอยู่ เดี๋ยวแจ๊กเดี๋ยวดับจำ
แจ้งตลอดป่ะปะเนี่ย โดนเดี๋ยวมันจะแจ้งตลอดป่ะ มาจ้าพี่น้องมาจากกินข้าวยามเป็นสายเดี๋ยวให้ไปเอาเท้ามาต่อแบบนี้ กระลาบเท้าตลอดเนาะมื้อแรกสุกินลาบเท้าบ่
เขาจะให้ตัวบ่ น้ำมาแข็งของกับมือให้ตัวของกับมือ
จะหอยจุบ
หอยมันมี ยังหอยใช่สัตว์หอยเชอรี่อยู่แล้วผมไปนา รีบเลี้ยงหอยเชอรี่ ไปบ้านแทนนั้นกินหน่อยน้อย
การเอากลางคืนเนาะหอยสลีเป็นลาย
อันนี้ก็ลายน้ำมันขอนหน้าปลาจะเสีย
ไปหาดักเอาเนาะ
อย่างไร
ไปหาปลาคอนบ่
มันจะไปหาอำมาลา
นาครับบ่มีป่า
มาเข้าเข้าเข้า
เอาปลาน้อยมาต้มเสื้ออันผัดเผากับแซ่บกับนัว เอามาหมก หมกกระออด เอาใส่ข้าวเบื่อ
กินหมกปลาซิวเลยเนาะ หมกปลาคอหน่อยปลาเชิงหน่อยซิว
นะเอา ปลาซิวก็มีอยู่ รออยู่ปลาซิวปลาซิว นะเอา
อืม
ปลาซิวก็มี
ทางที่มีมีมีป่า
ปลาเนี่ยก็บ่มีอยู่นะ
ปีก็ให้ก็คอหั้นแหล้ว
ยาแล้วบ่บ่มีบ่มีบัดยามน้ำบกเขาไปเอาว่ามันบ่หลาย
แจ่วที่รอพี่น้องแซ่บกระดอ
เขาไปเอาอ่า น้ำบก มีดอกปลาเขามันนาวเนี่ยบ่เห็นดอก
มีก็พุ่นแหล้วยามมันน้ำบกมันก็เห็น
มาให้มันเกลือ ทำบายแบบนี้แล้วข้าวจ้ำ
มันจะจ้ามากินข้าวยันจะซ่าต้องกันเลยจ้าคือบ่เช้าแล้วเก้าโมงสิบโมงพี่น้องเออเพื่อไปหาเพื่อเห็ดเพื่อแกงเพื่อหยัง
ที่เป็นข้าวสวยแล้ว
นับเวลาอยู่ปะ
ไม่นับเลย
ใช่โดยสุปตก
เอาละ
แซ่บสุผักตบ ตบชวา
มันไปสตีฟแดน
งานมาอึ
พี่น้อง
ทางเนื้อกินตัวที่นะ
แล้วฮะ
พักที่เจ้ากินตัวที่
เห็นผักนะก็เก็บเอาจนหมด
คนหนึ่งที่ได้
เวลาจะขอฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะจ้า ให้ครอบครัวสุขสันต์หรรษาและกระเป๋าจันนี่พี่น้องจ้า
ทำเนียบซีวันมาอีก
สบายดีจ้
สบายดีพี่น้อง
แปลไปที
สวัสดีจ้า
า
อย่างเนี้ยก็
เป็นหยัง